สวัสดีค่ะทุกท่านคะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถอดรหัสตลาดหุ้นนะ วันนี้คุณป้าเม่ามีบทความนะ เป็นประสบการณ์การลงทุนของเทรดเดอร์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาคุณป้าเม่ามีการทำ ประสบการณ์ทำคลิปนะเกี่ยวกับประสบการณ์การลงทุนของเซียนนะที่มีพอร์ตหุ้นขนาดใหญ่ระดับพันล้านหมื่นล้าน แต่ในวันนี้ค่ะเป็นเทรดเดอร์ท่านหนึ่งแบบเราๆท่านๆนะคะ มาดูกันว่าเทรดเดอร์ท่านนี้มีประสบการณ์อะไรที่มา เล่าให้พวกเราฟังผ่านการถอดรหัสตลาดหุ้นในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นบทความที่แบ่งเป็นตอนๆ ซึ่งน่าจะทำได้ประมาณ สิบเจ็ด ตอนนะคะ เดี๋ยวคุณป้าเม่าจะค่อยๆรวบรวมแล้วก็มาอ่านให้ทุกท่านฟังโดยวันนี้ในคลิปนี้เป็นตอนที่หนึ่งค่ะ ซึ่งบทความนี้นะคุณป้าเม่าได้มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อ Greed is Good นะคะ ซึ่ง โดย เว็บไซต์นี้นะก็ได้บทความนี้มาจากเว็บไซต์ ไทยเดย์เทรด ดอท คอม อีกทีหนึ่งนะคะ ชื่อบทความว่า TRADER SECRET CODE ถอดรหัสตลาดหุ้น แล้วก็ใน คลิปนี้นะจะเริ่มต้นจากการตีแผ่จากห้องค้านะคะ แล้วก็รวมทั้ง อี พี ที่หนึ่ง ซึ่ง ตรงนี้นะคุณป้าเม่าไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อของ ผู้เขียนบทความนี้ เทรดเดอร์ท่านนี้หรือไม่นะคะ Astro หนึ่งสองสามห้าแปดหนึ่งสาม ซึ่งบทความนี้เนี่ยตีพิมพ์ในเว็บไซต์ของ ไทยเดย์เทรด ดอท คอม ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสิบสาม หรือ สองห้าห้าหก ก็คือเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะคะ แต่คุณป้าเม่าลองเข้าไปในเว็บไซต์ ไทยเดย์เทรด ดอท คอม ปรากฏว่าเข้าไม่ได้แล้ว ไม่แน่ใจว่าปิด เว็บไซต์นี้ไปแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าก็ได้บทความนี้มาจาก Greed is Good นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะว่า TRADER SECRET CODE หรือถอดรหัสตลาดหุ้นตีแผ่จากห้องค้า เริ่มต้นว่า ถ้าสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำในตลาดหุ้น เราจะมานั่งทำงานประจำอยู่ทำไม ในเมื่อนั่งค้าขายหุ้นมันทำกำไรได้มากกว่าและเร็วกว่าตั้งเยอะ นี่เป็นความคิดแรกของคนที่รักสบายหวังใช้เงินทำงานให้อย่างผม วิชาการความมั่นใจความร้อนวิชาและความหวังค่อยๆสลายไปในช่วงแรกๆของการลงทุน เราทุกคน ต่างเอาเงินที่หาได้มาด้วยความยากลำบากมาถมทิ้งในตลาดหุ้นวันแล้ววันเล่าถือเป็นบทเรียนราคาแพงแพงกว่าคอร์สการอบรมใดๆในโลกนี้ที่เคยมีมา คำถามในขณะนั้นที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะถอยหรือจะเริ่มต้นใหม่ให้ถูกทิศถูกทาง คำถามถัดไปก็คือแล้วทำไมคนอื่นถึงประสบความสำเร็จ แล้วเขาทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จ อะไรคือความลับในตลาดหุ้นที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง ถึงแม้แต่ละคนในห้องค้าจะไม่รู้จักกันแต่ทำไมข้อผิดพลาดเดิมๆจึงเกิดขึ้นในแต่ละวันซ้ำๆกันได้ทั้งที่ไม่ได้นัดหมายกันมาแม้กระทั่งกลุ่มเราเองตอนเริ่มต้นเป็นมือใหม่ในตลาดหุ้นเทรดแบบนี้แล้วเจ๊ง ก็ยังผิดซ้ำๆกันอย่างต่อเนื่อง แล้วทำไมรายใหญ่ในห้อง วี ไอ พี ของห้องค้าที่เล่นหุ้นเป็นอาชีพถึงสามารถทำเงินก้อนโตได้ ทำไมกองทุนต่างชาติถึงเล่นยังไงก็ได้กำไรวันยังค่ำหรือผู้จัดการกองทุนเหล่านั้นจะมีสูตรลับในการลงทุนหรือเราเรียนมาคนละตำรากันแน่ หลังจากขนตำราด้านการเงินการลงทุนบริจาคเข้าห้องสมุดมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเราก็เริ่มต้นใหม่หมดโดยการปรับความคิดใหม่เสมือนว่าไม่มีความรู้อะไรติดตัวมาเลยแล้วเฝ้าสังเกตสไตล์การเทรดของบรรดาเซียนหุ้นที่อยู่ในตลาดมานาน และขอเข้าพบเข้าสัมภาษณ์รายใหญ่ทั้งหลายที่อยู่ตามห้องค้าต่างๆรวมทั้งขอเชิญผู้จัดการกองทุนต่างชาติมาดินเนอร์เผื่อแกจะเบลอๆแล้วเผลอคายความลับให้เราทราบบ้าง ถึงแม้ตลาดหุ้นจะเอาเงินมาถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม แต่ในอีกมุมหนึ่งโอกาสทำเงินในตลาดหุ้นก็มีมากมายเหลือเกินแล้วทำไมเส้นผมบังภูเขาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ถึงเป็นความลับมานานแสนนาน ว่าแล้วก็พิมพ์เรื่องราวเพื่อถอดรหัสตลาดหุ้นเพื่อแยกกลุ่มคนที่พร้อมจะเรียนรู้ออกจากกลุ่มคนที่จะเป็นผู้แพ้ตลอดกาลและหวังเห็นรายย่อยวันนี้เป็นแมงเม่ารุ่นสุดท้ายของตลาดหุ้นไทย ถอดรหัสตลาดหุ้นนี้ เราจะเริ่มจากคำนำที่ท่านอ่านอยู่นี้ จากนั้นจะกล่าวถึงเทคนิคที่หากท่านปฏิบัติตาม จะทำให้จนฉับพลันรับรองผล ตามด้วยเทคนิคแห่งความรวยเรื้อรัง ตบท้ายด้วยการตีแผ่กลยุทธ์กลวิธีของผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดหุ้น และส่งท้ายด้วยบทความ อย่าให้ใครมาขโมยความฝันของเราไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านตามสมควร โดยเฉพาะมือใหม่ แล้วก็มาพบกับ อี พี หนึ่ง ทำเป็นเก่งเจ๊งสถานเดียว การเริ่มต้นของหลายๆท่านจะเริ่มต้นคล้ายๆกัน เอาตำรามาอ่าน ปริ้นเอกสารและข้อมูลดิบมากมายที่ใครๆก็รู้จัก กันทั่วไป เช่น งบการเงิน ค่า พี อี ค่า บี วี และอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ มาศึกษา แล้วทำเป็นวิเคราะห์นั่นวิเคราะห์นี่ แล้วก็คิดเองเออเอง ว่าข้าเก่ง วิเคราะห์เก่ง มั่นใจ จนลืมไปว่าก่อนที่ท่านจะวิเคราะห์ มีกองทุนมากมายหลายกอง นำข้อมูลไปประกอบการวิเคราะห์ก่อนท่านแล้ว และถ้ามันดี เขาก็ซื้อไปก่อนท่านแล้ว ไม่ต้องมองใครเลยครับ ผมเองก็เริ่มแบบนั้น แหมแหมแหมก็จบเกียรตินิยมทางการบัญชีมานี่ครับ และต่อโทสายตรงทางด้าน Finance ด้วย แถมยังมีประสบการณ์ทำงานเป็น Financial Consultant สังกัดบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจอีก ดูเหมือนจะได้เปรียบคนอื่นด้วยซ้ำ หากจะเล่นหุ้น เพราะเราวิเคราะห์เองได้หมดทั้งงบการเงิน ชำแหละกระแสเงินสดของกิจการ หาอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ วิเคราะห์แนวโน้ม เจาะลึกนโยบายธุรกิจติดตามกลยุทธ์ทางการตลาดของบริษัท ฮีโทสบายอยู่แล้ว สุดแสนจะชิวๆ ตอนเริ่มต้นผมนั่งค้นคว้าสำรวจหุ้นเกือบทุกตัวที่มีอยู่ในตลาด แล้วเลือกเอาเฉพาะหุ้นที่มี พี อี ต่ำๆ ราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีมากๆ คัดมาได้ สี่สิบ ตัว พร้อมทั้งแปลกใจว่า ทำไมมีแต่เพียงเราเท่านั้นที่เป็นผู้ค้นพบแต่เพียงผู้เดียวว่าหุ้นพวกนี้เป็นหุ้นราคาถูก เพราะหากเซียนหุ้นคนอื่นหรือกองทุนค้นพบ มันก็น่าจะโดนซื้อจนราคาแพงไปมากกว่านี้แล้วเนี่ยนะ จากหุ้น สี่สิบ ตัว ที่เลือกมาอย่างชาญฉลาด ผมก็เอามาคัดเลือกอีก เลือกเฉพาะที่ปันผลสม่ำเสมอ เงินสดดี หนี้สินน้อย และ อาร์ โอ อี สูงสูง หลังจากทุกทฤษฎีในตำราได้แปลเป็นการวิเคราะห์ ในที่สุด ผมก็ลงทุนครั้งแรก โดยหุ้นชั้นเลิศ ราคาถูกจำนวน ห้า ตัว เป็นห้าตัวที่แน่นิ่งและมั่นคงตลอดสองไตรมาสเลย ฉันจะขอคงอัตราส่วน พี อี พี บี วี ไว้อย่างนี้แหละว่างั้น ตลอดสองไตรมาสของการเริ่มลงทุน มีโอกาสได้ฟังนักวิเคราะห์บ่อยขึ้น ได้อ่านบทวิเคราะห์ไทยๆมากขึ้น ฟังดูเข้าท่าแฮะ มันรื่นหูดี ทุกสรรพสิ่งความดีในบริษัทออกมาอธิบายเป็นฉากๆ อย่ากระนั้นเลย ขายทิ้งชุดเก่า เข้าชุดใหม่ตามนักวิเคราะห์ น่าจะทำให้เงินงอกเงยงดงาม สาเหตุที่หุ้นแบงก์ใหญ่ บี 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 ขึ้น เพราะปีนี้เป็นปีทองของแบงก์ เราแนะนำซื้อหุ้น บี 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 เพราะ อย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้น แฮะลืมนะครับว่าไนล์ ห่วงโห แยงซีเกียงมิสซิสซิปปีและเจ้าพระยาที่ยกแม่น้ำทั้งห้ามาสาธยายมีอะไรบ้าง จำได้ขึ้นใจอยู่อย่างเดียวว่า เราให้ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบ บาท recommend ซื้อ โอ้โห ราคาตอนนี้ หนึ่งร้อยสอง บาทเอง มีโอกาสงอกเงยขึ้นอีกตั้ง ยี่สิบแปด บาทแน่ ซื้อครับซื้อ ปีทองของแบงค์เชียวนะ ผมต้องซื้อลงทุนแล้วล่ะ หลังจากที่ผมซื้อไปแล้ว ราคาไม่ยักกะขึ้น มีหนำซ้ำยังลงมาเหลือ เก้าสิบแปด บาทด้วยซ้ำ นักวิเคราะห์คนเดิมออกทีวีบรรยายว่า ดีอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้น เราให้ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบ บาท recommend ซื้อ นั่นน่ะสิ ได้ราคาถูกกว่าเดิมตั้ง สี่ บาท ทำไมผมจะไม่ซื้อล่ะ อ้าว หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ไฉนลงมาเหลือ เก้าสิบหก บาทล่ะ แต่ผมก็คลายกังวล เมื่อนักวิเคราะห์คนเดิม ออกทีวียืนยันความมั่นใจในหุ้น บี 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 พร้อมบรรยายว่าดีอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้น เราให้ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบ บาท recommend ซื้อ เอาละ ซื้อก็ซื้อ ถือว่าถัวเฉลี่ยต้นทุนแล้วกัน สัปดาห์ที่สอง ราคายังคงต่อ ราคายังลงต่ออีก เหลือ เก้าสิบสอง บาทเอง นักวิเคราะห์คนนั้น หายไปไหนแล้วไม่รู้ ต่อให้โผล่หน้ามาออกทีวีแล้วยืนยันให้ซื้อ เพราะมันดีอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้น ก็ไม่ซื้อแล้วล่ะ ผมไม่มีเงินซื้อแล้วครับ สัปดาห์ที่สาม ราคาลงมาเหลือ แปดสิบแปด บาท ผมยังเฉยๆนะ เพราะจำที่นักวิเคราะห์บอกได้ว่า ปีนี้เป็นปีทองของแบงก์ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องกลับไป หนึ่งร้อยสามสิบ บาทอยู่ดี แต่แล้ว สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อนักวิเคราะห์คนเดิมโผล่มาทางทีวีแบบไม่บอกกล่าวล่วงหน้า พร้อมเอื้อนเอ่ยวจีอันโหดร้าย ว่า สาเหตุที่หุ้นแบงก์ใหญ่ บี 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 ลงเพราะอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้น <laughs> ลืมแล้วครับว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งทั้งห้าที่สาธยายมามีอะไรบ้างจำได้ขึ้นใจอยู่อย่างเดียวว่า เราปรับประมาณการลงให้ราคาเป้าหมาย เจ็ดสิบ บาท recommend ขาย <laughs> จากที่ผมเฉยๆที่หุ้นลงเลยกลายเป็นความกังวลในทันที อ้าว เป็นปีที่ย่ำแย่ของหุ้นกลุ่มแบงก์ซะแล้ว ในที่สุด บทเรียนบทที่หนึ่งของผมก็เริ่มต้น คอร์สนี้เสียค่าลงทะเบียนเกือบแสน ขืนผมยังลงทะเบียนเรียนซ้ำ เห็นที่จะพลาดท่าหมดตัวแน่ เพื่อนๆหน้าใหม่ที่เข้ามาในตลาดหุ้น คงเคยลงคอร์สเดียวกับผมมาแล้ว ใช่ทั้งนั้นใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเรียนซ้ำอีกนะครับ หากที่เรียนมาแล้วยังไม่เข้าใจก็ขอเสนอให้ไปอ่านใน chapter บทต่อจากนี้ไปน่าจะดีกว่า นอกจากจะช่วยให้ท่านประหยัดตังค์ได้เยอะแล้ว ยังแจกเงินให้นักเรียนอีกต่างหากถ้าสอบผ่าน หลังจากเสียค่าวิชาไปแล้ว ผมถึงเข้าใจว่า ตัวเลขในอดีตที่เราหรือผู้อื่นวิเคราะห์ โดยว่าไปตามตำราเพียงอย่างเดียว มันยังไม่พอเพียงในการใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุน แต่ต้องนำแนวโน้มในอนาคตมาร่วมการตัดสินใจด้วย ในอดีตผู้ทำธุรกิจเพจเจอร์รุ่นแรกๆกำไรกันทั่วหน้า ใครๆก็หลั่งไหลเข้ามาทำธุรกิจนี้ เพราะเป็นธุรกิจที่ทำกำไรงาม แต่เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น เอส เอ็ม เอส บนโทรศัพท์มือถือก็เข้ามาทดแทนเพจเจอร์ และธุรกิจเพจเจอร์ก็ถึง กาลอวสาน ตัวเลขในอนาคตที่นักวิเคราะห์ทำการประเมินมา มันแปรเปลี่ยนตลอดเวลาตามปัจจัยต่างๆ ที่เข้ามากระทบกิจการเช่นกัน นักวิเคราะห์ไม่ใช่ผู้บริหารกิจการนะครับ เขาจึงไม่รู้ลึกพอที่จะวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ และก็คงจะไม่มีผู้บริหารกิจการคนไหนเช่นกัน ที่จะบอกนักวิเคราะห์ว่า บริษัทเขากำลังย่ำแย่ ในทางตรงข้ามนักวิเคราะห์โดนผู้บริหารกิจการหลอกเรื่อยแหละครับ ว่ากำไรจะดีขึ้น จะจ่ายเงินปันผลได้เพิ่มขึ้น โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และราคาหุ้นจะแปรไปตามปัจจัยต่างๆ ที่กระทบต่อกิจการตลอดเวลา เร็วจนหมดเวลาที่จะมานั่งวิเคราะห์ตามตำรา แล้วคิดเองเออเองแล้วครับ อย่าลืมว่าสิ่งที่ท่านวิเคราะห์อยู่ มีเซียนหุ้น มีกองทุนต่างๆ วิเคราะห์ก่อนท่านหมดเกลี้ยงแล้ว แล้วถ้าเขายังไม่ใส่เงินเข้ามาซื้อ ท่านจะซื้อรออะไร หุ้นที่ดีในอดีตอาจจะไม่ใช่หุ้นดีในวันนี้ และหุ้นที่ดีในวันนี้ อาจจะเป็นหุ้นที่แย่ในอีกสามปีข้างหน้าก็ได้ ใช่ไหมครับ เก็บตำราจับตาดูความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันดีที่สุดครับ รายใหญ่หรือกองทุนเขาวิเคราะห์มามากแล้ว ในทุกแง่ทุกมุมก่อนที่จะขนเงินหลายสิบล้าน หรือหลายร้อยล้าน มาลงทุนในหุ้นแต่ละตัวจนเกิดสัญญาณซื้อให้เราเห็น แล้วทำไมเราจะต้องเสียเวลามาวิเคราะห์ถูกๆผิดๆเองล่ะครับ ในเมื่อเราสามารถเกาะกระแสเงินลงทุนของเขาขึ้นไปได้เลย ภายในเวลาไม่นานนัก อย่าผิดพลาดซ้ำๆเหมือนกับที่ผมเคยทำมา เอาตำราไปบริจาคห้องสมุดเถอะครับ นั่นก็คือทั้งหมดของ อี พี ที่หนึ่งนะคะ โปรดติดตาม อี พี สอง Limit Loss ไม่เป็นเงินเย็นหายเกลี้ยง ได้ในช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นใน YouTube แห่งนี้ หรือ Podcast ชื่อช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดติดตามกด Subscribe ไลค์ แชร์นะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ